สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่กับภารกิจนะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเช่นเคยค่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้นะคะ เราจะลงไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใดและช่วยแก้ปัญหาในด้านใดบ้างค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแม่หาดจำนวน 20 คน ที่ได้เข้ามาศึกษาดูงาน ภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 70 พรรษา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และการทำเกษตรผสมผสาน ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสามารถขยายผลให้กับชุมชนต่อไปได้ ณ บ้านคอนพึ่งหมู่ 5 ตำบลแม่ขะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ จากสำนักงานพัฒนาภาค 3 ไปแล้วมาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาค 4 กันบ้างค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพล ดำเนินการช่วยเหลือและให้การสนับสนุน กลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ และกลุ่มอาชีพสตรีวิสาหกิจชุมชน โดยมอบเครื่องอบขนมแบบแก๊สจำนวน 1 เครื่อง ให้กับกลุ่มอาชีพแม่บ้าน บ้านเจาะเกราะตาดีนะคะ ตำบลยะหา เพื่อส่งเสริมและต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชน ให้มีสินค้าที่มีคุณภาพ ตลอดจนเกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจของชุมชนอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ได้มอบอุปกรณ์ในการป้องกันโรคโควิด-19 ก็ประกอบไปด้วยชุด PPE นมผง เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และอุปกรณ์อื่นๆ โดยมีผู้แทนชุมชนเป็นผู้รับมอบ เพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ต่อไป ณ บ้านเจาะกราดี หมู่ 5 ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลาค่ะ